สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เซลโรสนะคะ วันนี้นะคะอีซูซุประกิตเขาวังราชบุรีนะคะ จะมาแนะนำนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ อีซูซุ X-Series นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าปกติเนี่ย X Series ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีในสองทั้งตัว Standard นะคะ แล้วก็ตัวยกสูง แต่วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของ สี่ ประตู Highlander นั่นเองนะคะ ดูด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเราไหมคะ ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวนะคะโฉบเฉี่ยวด้วยด้วยไฟหน้ากระจังหน้าและตัวหนังสือ พร้อมกับสติกเกอร์คาดหน้าซึ่งเป็นลายใหม่นะคะ ดูดีเก๋แล้วก็เท่สไตล์พัน X จริงๆนะคะ อ่ากระจังหน้าเรารมดำนะคะตัวหนังสือเราโดดเด่นด้วยสีแดงนะคะอ่าแล้วไปดูด้านล้อแม็กกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือตัวนี้แทบไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะคะ ลงล้อดำเข้ากับขอบ สิบแปด มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดู ปรับเปลี่ยนใหม่ตรงไหนตรงไหนใช่ไหมคะ นี่ ด้านนี้เลยค่ะ ก็คือว่าในส่วนของสไตล์ X Series นั่นเองนะคะ นี่ค่ะเป็นไงคะ ก็คือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะในการตกแต่งนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าก็คือตกแต่งแบบแบบนี้นะคะทั้งทั้งได้ทั้งหมดแบบนี้ในราคาที่ เก้าสามเก้า นะคะ ในรุ่นเกียร์ธรรมดา สี่ ประตูนะคะ แล้วก็ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองก็สามารถที่จะได้เจ้าตัว X Series สี่ ประตู Highlander เนี่ยไปครอบครองนะคะ ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าสนใจสอบถามรายละเอียดกับเรานะคะ ได้ที่เพจของเราเลยนะคะ ของ อีซูซุ ประกิตเขาวังราชบุรีนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยบอกแนะนำนะคะ และทีนี้จุด สำคัญของเราเลยก็คือนะคะ ลองดูที่นี่ค่ะ ภายในเป็นไงคะ แบบเปิดมาแล้วต้องร้องว้าวนะคะ เพราะว่าดูได้เลยว่าดูดีนะคะ ดู เขาเรียกว่าดูคมนะคะ ดูไฮโซ ดูหรูนะคะ แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะนะคะ การใช้งานเบาะเบาะที่แบบว่าหนังสัมผัสแล้วก็เย็บได้ดูดีมากนะคะ แล้วก็ในการเส้นสายของการใช้ ตกแต่งภายในนะคะ จะดูดีมาก เห็นแล้วแบบว่า ดูหรูเกินราคานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Cruise Control ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นระบบ Push Start นะคะ ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดาก็ตาม แต่ว่าก็มีกล้องนะคะ กล้องถอยจอดนะมองเห็นด้วยนะคะ ให้ดูว่าออกแบบมาได้ลงตัวจริงๆนะคะสำหรับ สไตล์ X Series ของเรานะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครได้ทำได้เหมือนเรานะคะ อ่าทีนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้งานตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ พับไฟฟ้านะคะแล้วก็ปรับอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นระบบ Push Start ด้วยนะคะ สามารถที่จะกด Start ได้นะคะ เข้ารถ นะคะ ทีนี้ก็คือว่าอย่างที่บอกว่าอยากได้รถสไตล์เท่ๆเก๋ๆอย่างนี้นะคะ ใช้เงินเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็สามารถที่จะ ทำสัญญาแล้วก็รับรถไปใช้งานแบบ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ได้เลย รับรองว่าใหม่สุดแล้วก็ล้ำไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ